วันนี้นะคะปริมยืนอยู่หน้าองค์กรที่หลายคนบอกว่านี่คือองค์กรในฝันอยากจะมาทำงานด้วยมากๆและที่สำคัญนะคะเขาคือบริษัทพลังงานแห่งชาติปตท.นั่นเองนะคะคือหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะคะว่าเรื่องสำคัญของประเทศแล้วก็ทั่วโลกก็คือเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดนั่นเองและปตท.ค่ะก็เป็นหนึ่งในองค์กรนะคะที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอันดับที่1เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะกับผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซธรรมชาตินั่นเองเพราะว่าณปัจจุบันนะก๊าซธรรมชาติเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆมากมายให้กับเราเลยล่ะค่ะไปกันเลย สำหรับตอนนี้นะคะปริมก็อยู่กับคุณวุฒิกร สติฐิตนะคะประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติปตท.แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของก๊าซธรรมชาติสักนิดนึงอยากจะให้ความรู้คุณผู้ชมหน่อยนะคะเหมือนกับเราไปเรียนวิทยาศาสตร์101หลายคนบอกว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยถ้าหากว่านึกภาพนึกไม่ออกคืออยู่ไกลโพ้นทะเลหรือเปล่าแล้วจริงๆถ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะให้เราเห็นภาพจริงๆเนี่ยความต้องการมันมากขนาดไหนคะ
ต้องบอกว่าถ้าไปดูก๊าซธรรมชาติคืออะไร ถ้าเรียนเคมีเด็กๆนะฮะเรารู้ว่ามันมีธาตุพวกไฮโดรเจน
ค่ะ
ธาตุคาร์บอนก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นไฮโดรคาร์บอน คือองค์ประกอบของไฮโดรเจนกับคาร์บอน
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เกิดอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับอยู่ใต้ดินลึกลงไปเกิดการสะสมของพวกตะกอนชั้นดินอะไรพวกนี้มีก๊าซธรรมชาติหลายประเทศเนี่ยเอามาใช้ก็คือขุดเจาะขึ้นมาแล้วไปใช้เราจับต้องยากเพราะว่าจะไปใช้เนี่ยมันเป็นก๊าซแค่มองก็มองไม่เห็นแล้ว
อืม ค่ะ ใช
นะฮะ
่
ทีนี้เวลาไปใช้สิ่งเราประจำวันเนี่ย ก๊าซหุงต้มตามบ้านเรือนเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของการเอาก๊าซธรรมชาติมาใช้ประโยชน์
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ไปเติมตามปั๊มน้ำมัน NGV ใช่เลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้โดยทางอ้อมเนี่ยเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยก๊าซธรรมชาติเอาไปผลิตไฟฟ้าเยอะมากครับเพราะฉะนั้น
อื ม
ทุกวันนี้เราใช้โดยไม่รู้ตัวจริงๆพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยทำมาจากก๊าซธรรมชาติเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราใช้ในรูปแบบที่เราไม่ได้สัมผัสโดยตรงเท่านั้นเองครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วณปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยการใช้ก๊าซธรรมชาติแค่เฉพาะในประเทศเราเนี่ยค่ะคือมีประมาณถ้าหากว่าเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้าไปดูภาพรวมของการใช้พลังงานประเทศนะครับ
ค่ะ
บางทีเขาเรียกว่า primary energy consumption เนี่ยนะครับก็คือสัดส่วนของการใช้ก๊าซเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
30-40% ก็จะเป็นรองน้องๆน้ำมันที่ยังใช้อยู่ในภาคขนส่งเยอะนะครับที่เหลือก็เป็นพวกรีนิวถ่านหินนะครับไอ้ตัวก๊าซเนี่ย เรามีในบ้านเราถ้าจำได้เมื่อสัก40ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดทันนะครับก็คือมียุคโชติช่วงชัชวาล
ค่ะ
นะครับก็คือเราเจอก๊าซในเมืองไทยแล้วเราก็ขุดเจาะขึ้นมาใช้ในบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยส่วนหนึ่งเราผลิตในประเทศ
อืม
ถ้าพูดกันตามสัดส่วน เราผลิตในประเทศได้สักครึ่งหนึ่ง 50% นะครับ
อืม
เรานำเข้ามาจากเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
จากเมียนมาเนี่ยสักประมาณสัก 17-18% นะครับแล้วก็เราเริ่มนำเข้าแบบไกลๆนำรูปแบบของใส่เรือมาเป็นเรียกว่า LNG
อือฮึ
หรือก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยก็จะอยู่ในสัดส่วนประมาณสัก 35-40% ภาพรวมๆก็มีในประเทศสักครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลือก็นำเข้ามาครับ
อืม อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการจริงๆแล้วถ้าหากว่าเทียบ 100%คือเราต้องการ100แต่ว่าเราเนี่ยผลิตได้50%
ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ต้องนำเข้าอีก50%
ครับ
แต่จากสถานการณ์ปัจจุบันต่างๆนานามากมายเนี่ยค่ะทางปตทเองเนี่ยมีกลยุทธ์ในเรื่องของปริมาณสำรองหรือว่าการผลิตอะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าเห็นบอกว่าเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆก็ลดลงด้วย
ถ้าพูดกันแล้วตั้งแต่วันเริ่มต้นที่เราใช้ก๊าซเมื่อ40ปีที่แล้วเนี่ยเราเอามันมาทดแทนไอ้การใช้น้ำมันในบ้านเราคือ40ปีที่แล้วมันเกิดวิกฤตพลังงานอันหนึ่งก็คือบอกว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันสูงน้ำมันขาดแคลนพอดีช่วงนั้นน่ะโชคดีของประเทศไทยเราเจอก๊าซพอดี เราก็เลยเอาก๊าซเนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็ขุดเจาะมันเดินเอามาใช้โรงไฟฟ้าต่างๆ
อืม
ก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆของการใช้พวกก๊าซพวกนี้แล้วก็วางแผนมาว่าเอ๊ะแล้วในอนาคตไฟฟ้ามันโต
ค่ะ
แล้วก็โตในอัตราที่สูงถ้าอย่างนั้นเนี่ยก๊าซเมืองไทยเริ่มไม่พอแล้วทำยังไง
ค่ะ
เริ่มนำเข้าจากทางเพื่อนบ้านก่อนทางเมียนมานี่แหละนำเข้ามาที่ผ่านมาเราก็ต้องพูดได้ว่าประเทศเราปตท.วางแผนได้ดีนะ
อืม ค่ะ
เราไม่เคยมีปัญหาไฟฟ้าดับจากการขาดพลังงานนะ
เออจริงนะเพราะว่าเราเห็นต่างประเทศเนี่ยค่ะคุณผู้ชม จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นช่วงๆด้วย
ใช่ในหลายๆที่ฮะเมืองไทยไม่เคยก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วเราก็วางแผนได้ดีเราไม่ขาดแคลนเรายังมีใช้นะครับอย่างต่อเนื่องครับ
เออ อืมแต่ก็ต้องยอมรับนะคะคุณวุฒิกรคุณผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสงครามที่ยืดเยื้อไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนนี่ก็ปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคะแล้วล่าสุดยังมีสงครามอิสราเอลกับฮามาสแม้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานโดยตรงแต่ว่ารัสเซียยูเครนนั้นเกี่ยวแน่ๆส่งผลกระทบต่อพลังงานบ้านเรามากน้อยแค่ไหนไหมคะ
เวลาเราดูเรื่องพลังงานนะครับจริงๆเราดู2เรื่อง
ค่ะ
หลักๆนะครับดูในเรื่องความมั่นคง ความมั่นคงก็คือของขาดหรือเปล่า ที่ผ่านมาแม้จะมีสงครามรัสเซียยูเครนนะครับหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เราไม่เคยขาดแคลน เรายังหาได้นะครับการกระจายแหล่งการจัดหาอันนี้ก็จะตอบว่ามีความมั่นคง
ค่ะ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเรื่องราคา
อืม
สิ่งที่เราเห็นผลกระทบก็คือว่าวันที่มีสถานการณ์แบบนี้ มันก็จะไปทำกระทบในเรื่องของราคาให้สูงขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการ
ค่ะ
นะครับก็นำเข้ามาในสัดส่วนที่ ถ้ามันสูงมากก็อาจจะลดลงไม่นำเข้าเยอะแล้วก็หันไปใช้เชื้อเพลิงแบบอื่นขึ้นมาทดแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบในระยะสั้นก็คงมองเป็นเรื่องราคาแต่ว่าด้วยการที่เรา มิติเกตหรือว่าการบริหารจัดการเนี่ยเราพยายามลดผลกระทบเรื่องราคานะครับแล้วก็ วันนี้ก็ ถ้าดูแล้วราคาพลังงานเมืองไทยราคาก๊าซราคาไฟฟ้าเนี่ยเทียบกับหลายๆประเทศที่เขาเจอสถานการณ์แบบเรานะครับ ต้องบอกว่าราคาพลังงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าของเขาเยอะมาก
อืม
อันนี้ก็ตอบโจทย์ว่าความสามารถการแข่งขันของประเทศไทยก็น่าจะอยู่ในระดับที่ ดีกว่านะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างงี้ถ้าหากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าก็อาจจะมีผลกระทบอยู่บ้างตรงนี้เนี่ยค่ะคือทางปตทเองเนี่ยมีนโยบายในการที่จะบรรเทาเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายของพลังงานในตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
สิ่งหนึ่งสำคัญเนี่ยคือถ้าเราอยากจะเราต้องประหยัด เพราะพลังงานเนี่ยมีราคานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยวันนี้เราส่งเสริม
ค่ะ อา อืม
อย่างเวลาเราเอาก๊าซไปขายในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้ขายก๊าซอย่างเดียวนะฮะเราเอาไปช่วยเขาแนะนำวิธีการปรับปรุงประสิทธิภาพต่างๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเวลาอย่างที่เรียนว่าราคาพลังงานแพง เราก็ลดการนำเข้าตัวที่แพง แล้วก็ให้ไปใช้ในตัวที่มันต่ำลง
อืม
นะครับก็มีการบริหารจัดการเร่งผลิต ในส่วนที่มันถูกขึ้นมาใช้
ค่ะ
นะครับอย่างวันนี้ แหล่งในอ่าวไทยบางแหล่งเนี่ยที่เราเร่งมาผลิตได้นะครับเพื่อให้ลดการนำเข้า LNG ที่มันราคาสูงเนี่ยเราไปเร่งผลิตขึ้นมาเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้พลังงานนะครับแล้วก็ ดูเรื่องของการที่คุณลด การใช้ตรงไหนได้ที่ไม่กระทบชีวิตประจำวันของเรามากนักครับ
ค่ะและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการใช้ก๊าซ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างก๊าซ LNG ที่นำเข้ามาเห็นบอกว่าสามารถไปปลูกดอกทิวลิปได้ด้วยตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยฟังแล้วจะสนใจตรงนี้บ้าง
คือว่าเราใช้พลังงานเต็มที่
ค่ะ
เราไม่เหลือทิ้งนะครับ
อืม
ไอ้ตัวที่เราเอา LNG มา ซึ่งเรียนว่าปัจจุบันก็อยู่สัดส่วนประมาณสัก 35-40% นะครับที่ภาพรวมของการจัดหาเนี่ยก๊าซ เราเอามาจากที่ไกลๆเนี่ยมันขนมาเป็นรูปของเหลว
อืม
ในอุณหภูมิติดลบ 160 องศาเซลเซียส เวลาจะใช้เนี่ยมันเอามาแลกเปลี่ยนความร้อน กับน้ำทะเลแต่ว่าน้ำทะเลที่มาแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ย จากอุณหภูมิน้ำทะเลสัก20 25 องศาเซลเซียสพอแลกเปลี่ยนความร้อนแล้วอุณหภูมิมันต่ำลง
อา
แทนที่เราจะเอาไอ้พลังงานความเย็นที่มันทำให้น้ำทะเลเย็นลงเนี่ยปล่อยลงไป
ค่ะ
นะครับเราเอาพลังงานความเย็นเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์
อ๋อ
เอามาใช้หลายเรื่องนะคือ ทางหลายๆท่านอาจจะสัมผัสได้เรื่องดอกไม้เรื่องไอ้สตรอเบอรี่ที่เราไปปลูกแต่จริงๆเราใช้ในการที่ไปผลิตไฟฟ้าเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
ปรับปรุงประสิทธิภาพของการผลิตไฟฟ้าเราเอาไปแยกอากาศ อย่าง ปัจจุบันเนี่ยหลายๆที่จะเห็นว่าเขามีเรื่องอุตสาหกรรมออกซิเจนเหลวไนโตรเจนเหลวเราเอาความเย็นไปแยกลดพลังงานไปเยอะมากนะครับแล้วก็เราที่สำคัญอย่างหนึ่งบ้านเราเป็นบ้านเกษตรกรรมนะครับเราเอามาปลูกพวกสตรอเบอรี่
ค่ะ อืม
มาปลูกดอกทิวลิป
ค่ะ
ก็วันนี้ชมได้ที่ระยองนะครับไปชมได้เลยก็อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่เราเอาองค์ความรู้ด้านเกษตรกรรมนะครับองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการพลังงาน
อืม
เอาองค์ความรู้ด้านของการที่มีการจัดการ เกี่ยวกับพวกอาคาร ที่เป็นอาคารอัจฉริยะต่างๆเนี่ยองค์ประกอบพวกนี้ไปควบคุมความชื้นอุณหภูมิแสงนะครับดินที่ปลูกเพื่อให้ผลผลิตออกมาอยู่ในระดับที่นอกจากว่าดีแล้วก็ยัง
ค่ะ
มีความต่อเนื่องครับ
ก็คือว่าใช้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานไปแปรต่างๆนานาให้เป็นประโยชน์หมดแม้กระทั่งแบบว่า
ไม่เหลือทิ้ง
ส่ง <chuckles> ไม่เหลือทิ้งเลยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ปตทเองก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะเป็นบริษัทแห่งชาติแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าในยุคนี้นะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของความยั่งยืน
ไม่เหลือทิ้งใช้ทุกอย่างครับ ครับ
sustainability นั่นเองณตอนนี้เนี่ยองค์กรแต่ละองค์กรนะคะโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆบริษัทมหาชนเนี่ยค่ะเขาก้าวเข้าสู่
ครับ
Net Zero แล้วตรงนี้ปตทเองเนี่ยค่ะมีนโยบายยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ปตท.ให้ความสำคัญมากนะครับเรื่องนี้นะครับผู้ว่าก็ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ผู้บริหารทุกคนเนี่ยก็วันนี้การทำงานเนี่ยจะมีเรื่อง
ค่ะ
Net Zero เข้าไปสอดแทรกเป็นเป้าอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ อืม
ในอนาคตโลกจะหันไปหาพลังงานที่สะอาดขึ้นพลังงานที่ปลดปล่อยพวกก๊าซเรือนกระจกน้อยลงนะครับ
ค่ะ
ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นที่ยอมรับของทุกประเทศว่า ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดที่สุดเมื่อเทียบกับ fossil fuel อื่นๆนะครับเราเชื่อว่าจะเป็น transition fuel ก็คือเป็นช่วง เชื้อเพลิงสำคัญในช่วงเปลี่ยนผ่านวันนี้ เราส่งเสริมการใช้ก๊าซเพื่อไปทดแทนเชื้อเพลิงที่อาจจะเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงที่มีก๊าซเรือนกระจกออกมาเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าทิศทางที่เราเดินเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วว่าเรากำลังส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดเป็นพลังงานที่มีผลกระทบต่อก๊าซเรือนกระจกน้อยลง
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันก็ยังเป็นฟอสซิล ใช้ยังไงก็มีไอตัวก๊าซเรือนกระจกออกมาอยู่บางส่วน เรามีโครงการในการที่จะเก็บกักไอตัวที่เรียกว่า คาร์บอนนะครับแล้วก็เราก็คงเอาไปใช้ประโยชน์ได้เอาไปอัดลงดินเก็บกักเอาไว้ไม่ให้มันออกมาเราเรียกว่าโครงการพวก
อืม
CCS Carbon Capture Storage นะครับอันนี้ก็ดำเนินการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางเราไปสู่การที่จะเป็น
ค่ะ
Net Zero เราก็ปลูกป่าด้วยนะครับถ้าติดตามข่าวก็คือในอดีตเราเคยปลูกป่า1ล้านไร่
ค่ะ โอ้
นะครับปัจจุบันปตท.เองดำเนินโครงการปลูกป่าอีก1ล้านไร่
อืม
บริษัทในเครือปตท.ปลูกป่าอีก1ล้านไร่นะครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติปตทเนี่ยน่าจะงานหนักนะคะช่วงนี้ทำงานกันแบบแข่งขันมากๆเพราะว่าน่าจะเป็น กลุ่มธุรกิจที่เป็นอนาคต
ก็ต้องเรียนว่าพลังงานเป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกคนต้องใช้พลังงานนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะต้องทำให้สังคมสะอาดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ
ค่ะ
ผู้บริหารปตท.เนี่ยมี concept 2เรื่องคือคนดีกับคนเก่งสิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่ามันเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้องค์กรจะมีการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็ งานหนักผมคิดว่าเป็นความท้าทาย
ค่ะ
แล้วก็มีความท้าทายทำประโยชน์ให้สังคมทำให้เกิดความสำเร็จก็สะท้อนกลับมาตัวเราเราก็จะมีความเจริญเติบโตด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ผมคิดว่าก็อาจจะตอบโจทย์เด็กสมัยใหม่ด้วยนะเด็กสมัยใหม่ผมคิดว่าเขาอยากได้งานท้าทาย
ใช
เราจะเห็นว่าเวลามาเดินเนี่ยข้างล่างเนี่ยมีแต่เด็กสมัยใหม่
่ โอ้ ใช่ค่ะอายุแบบ 20
นะครับจะอายุ รุ่นผมเนี่ยมองไม่เห็นแล้วถ้ามองลงไปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจุดเด่นเลยเพราะว่าจะแตกต่างนะฮะก็
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เราเปิดโอกาสเยอะกับเด็กสมัยใหม่ให้มาทำหลายเรื่องนะครับ
อืม
แม้แต่ในปตท.เองลงไปเดินเนี่ยคุณจะเห็นมีโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายที่อาจจะออกว่าเป็นเชิงในกึ่งๆเป็นโปรโตไทป์นะครับหรือหลังข้างล่างมีร้านฮารุมิกิ นะครับเป็นฮารุมิกิเฮาส์เนี่ยก็ ทดลองเอาผลิตภัณฑ์พวกสตรอเบอรี่ต่างๆพวกดอกไม้ที่เราปลูกเนี่ยมาลองจำหน่าย
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็ต่อยอด เราไม่เคยทำให้ของที่ผลิตมันจะต้อง waste หรือว่าปล่อยทิ้งผลผลิตที่ตกเกรดเรามาเปลี่ยนเป็นน้ำ สตรอเบอรี่อะไรเงี้ยนะครับก็มีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสลงไปข้างล่างก็เชิญชวนนะครับลองชิมดูครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าองค์กรอย่างปตทเนี่ยนะคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่อยากมาร่วมงานมากที่สุดองค์กรหนึ่งเลยนะทีนี้ค่ะอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนว่าการจะพัฒนาสู่ความยั่งยืนหรือแม้กระทั่งแบบไปสู่อนาคตเทคโนโลยีกับนวัตกรรมค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆตรงนี้ทางปตทได้มีการใช้นวัตกรรมหรือว่ามีนโยบายมีกลยุทธ์ตรงไหนมาใช้ support เรื่องนี้บ้างคะ
ใน เรื่องนวัตกรรมเนี่ยถือเป็นค่านิยมตัวหนึ่งนะครับที่เรากำหนดไว้ในเรื่อง Spirit ถ้าเราดู culture เราถามว่า culture เราคืออะไร Spirit เนี่ยตัว I เนี่ยคือ innovation
ค่ะ
นะครับคือนวัตกรรม เราเชื่อในการขับเคลื่อนองค์กรด้วยนวัตกรรมนะครับหลายอย่างที่เราทำเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆแม้แต่ที่พูดถึงดอกไม้เรื่องไอ้ที่เราปลูกทิวลิปเรื่องสตรอเบอรี่เนี่ยเราเอานวัตกรรมเกี่ยวกับความเย็นไปใช้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าอย่างการที่เราเข้าไป ทำเรื่องของการจำหน่ายก๊าซในอุตสาหกรรมเนี่ยเราเอาพวกเทคโนโลยีพวก IoT พวกดิจิตอลเข้าไปใช้วันนี้ลูกค้าอุตสาหกรรมทุกรายมีระบบ IoT เข้าถึงหมด
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นการเอานวัตกรรมไปใช้นะครับเราขับเคลื่อนมีระบบข้อฐานข้อมูลต่างๆเป็นนวัตกรรมหมดใช้ดิจิทัลมาขับเคลื่อนหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ตลอดนะครับ
อืม อืมค่ะต้องบอกว่าปตทนี่เป็นองค์กรชั้นนำจริงๆนะคะในการผลักดันให้ประเทศไปสู่อนาคตแล้วก็เรื่องของพลังงานสะอาดด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวุฒิกรสัตติถิ่นมากๆนะคะเดี๋ยวให้คุณวุฒิกรพาเดินไปชมดีกว่าเมื่อสักครู่เหมือนบอกไปแล้วว่ามีคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็มีอะไรน่าสนใจด้วยเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ เยอะฮะ ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ